ความคลางแคลงใจเกี่ยวกับทฤษฎีบิกแบงได้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเกี่ยวกับความโค้งเชิงพื้นที่ของจักรวาล ซึ่งเป็นการวัดว่าแสงที่เริ่มต้นขนานกัน จะแยกออกจากกัน หรือมาบรรจบกันได้อย่างไร เมื่อเคลื่อนที่ผ่านไปในอวกาศ และนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าจักรวาลของเรานั้นมีลักษณะที่แบนราบมากๆ หรือมีความโค้งแทบจะเป็นศูนย์ ซึ่งนั่นหมายความว่ากฎเรขาคณิตแบบยูคลิดที่เราคุ้นเคย เช่นเส้นขนาน จะไม่มีวันมาบรรจบกันได้ ถ้าเส้นขนานนี้เดินทางไปทั่วจักรวาล ความแบนราบของจักรวาลถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากมีค่าความโค้งที่เป็นไปได้มากมายที่จักรวาลอาจมี แต่ความโค้งที่เป็นศูนย์เป็นค่าที่ไม่มั่นคงที่สุด เพราะหากจักรวาลมีความโค้งเพียงเล็กน้อย มันก็อาจจะยุบตัวลงทันทีหลังจากเกิดบิกแบง ป้องกันไม่ให้เกิดโครงสร้างใดๆในจักรวาล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็จะไม่มีตัวตนอยู่ในจักรวาลแห่งนี้